อ่าสวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับนาย Big Bang อีกเช่นเคย กับเกมอ่า Immortal Hero หรือ Hero อมตะอ่า ก็คลิปนี้จะมา อธิบายอ่าความความลับของแข็งแกร่งอีก อย่างหนึ่งเอ่อเดี๋ยว ผมจะเริ่มเผยแล้ว เพราะเมื่อก่อนผมกักไว้ นะครับ พอดีอันนี้ผมก็ไม่ ค่อยได้เล่นอะไรมากเอ่อ อ่า ก็มาเริ่มกัน นะครับ ปัจจัยหินมีสำคัญอะไรบ้างก็พอดีหินเวล อ่า ยังไง หินก็มีความสำคัญมาก อ่าโจมตี damage ก็ว่าไปหินจันทร์ก็มีความสำคัญนะครับ จันทร์เนี่ยตัวสำคัญที่สุด มันก็จะมี critical เอ้ยเพิ่มโจมตี critical ไอเสียหายของ critical ไม่ใช่อัตรานะครับ อ่า แล้วก็ความเสียหายทั้งหมด อ่า มันก็ขึ้นอยู่หลายหลายอย่าง อ่า อย่างหัว รถ มันก็มีรถหลายแบบ อ่า ส่วนใหญ่ก็แล้วแต่สายของคุณพวกคุณ แต่รถของผมก็มีปัญหาแหละกับเซิร์ฟผม นะครับ ก็ ป้องป้อมปราการก็มีความสำคัญ อ่า ว่าร้อยอะไรบ้าง อ่า มันก็ขึ้นอยู่ที่เวล อ่า มันก็เหมือนกันใน อันนี้สำหรับหัวกับไหล่จะเหมือนกันเป็นสายรถ ถ้าเวลาใส่หิน เรียกว่าหินอะไรวะ หิน หินธรรมดาแล้วกัน อ่า เรียกว่าหินธรรมดา นะครับ หินจันทร์ ก็เหมือนกัน ก็ ป้อมปราการกับผลแข็งแกร่งส่วนใหญ่หลักๆเขาใช้กัน ก็ อืม มันจะมีหัวไหล่ เกาะแล้วก็เท้านะครับ อ่า หรือขานั่นเอง อ่า ก็พูดถึงก็มาถึงกับเกาะ เกาะส่วนใหญ่เขาใช้อะไรกันบ้าง อ่า ผมก็แนะนำเลย หนึ่งเลือด ที่สำคัญ อ่า มันก็เป็นหินแดงนั่นแหละ หินสอง ก็หินฟ้านะครับ ก็ไว้สกัดเพิ่มอัตราการสกัดไอ้เพิ่ม สกัดกั้น ไม่ใช่อัตรานะครับ อัตรานั้นมันจะอยู่ที่หินเขียว แล้วแต่คุณถ้าไม่พอ หรือร้อยดาวที่แหวนไม่พอก็เอามาใช้ อ่า สาม ก็ป้องกัน มีเลือกกันนะครับ ก็แล้วแต่คุณจะเลือกยังไงนะครับ หินเหลืองก็จะเป็นอัตรา อ่า ประมาณนี้ อ่า ก็ หินดาวก็พอรู้แล้วผมก็บอกกัน มันจะมีอยู่ใน ไอแบบเพิ่มอัตรานี้ก็จะมาอยู่ใน เท้ากับเกาะเหมือนกันนะครับ อ่า จะได้เข้าใจ มาพูดถึงแหวนกับจี้ อ่า มันจะเหมือนกัน เดี๋ยวผมอธิบายรวบรัด มันก็คือจำนวน อัพการ อัพจำนวน ถ้าหินธรรมดา อัพจำนวน อ่า แล้วแต่ธาตุก็ว่าไปนะครับ แต่พูดถึงมาถึงดาวกับหินจันทร์ ผมพูดง่ายๆอ่าจันทรา ก็ หินดาวจะเป็นลดโจมตีถ้าเน้นให้ใช้หินไอ หินสีเนี่ย ผมก็เรียกว่าสีชมพูแล้วกัน นะครับ ไว้ลดจำนวนความเสียหายเนี่ยคือปัจจัยหนึ่งที่จะทำให้โหดอ่า อย่างเช่นบางคนทำไมบอก ได้หินม่วงน้อยไอ้ม่วง หนูอัพดีเรียบร้อยแล้วแต่ทำไมไม่โหดมัน หินก็เป็นถ้าคุณไม่ใส่ก็บางทีก็โอกาสน้อยกว่าอ่าก็ประมาณเท่านี้ ลด จำนวนโจมตีเพิ่มจำนวนโจมตีอยู่ที่หินจันทร์อ่าก็ประมาณนี้ถ้าเลือกกันดีๆนะครับใส่ร้อย ก็ประมาณเท่านี้สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันคลิปหน้า ถ้า ก็ช่วยกันฝากไลค์กด Subscribe ช่วยแชร์นะครับถ้าถูกใจอ่าก็ขอบคุณครับ ไว้เจอกันคลิปใหม่สวัสดีครับ